ปลาแชนแนลครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งต้นชำมะเลียงครับพี่น้อง นี่แหละครับ ต้นชำมะเลียงครับ อันนี้ต้นใหญ่ครับ หน้านี้เขากำลังออกหมากครับ หมากเขาใกล้สุกแล้วครับ ยอดเขานี่ครับ สามารถเอาไปกินกับพวก กับลาบกับหยังก็ได้ครับ เป็นรส เดี๋ยวรสชาติฝาดๆ ครับพี่น้อง กินกับลาบครับ ลาบเนื้อลาบหยังก็ได้ครับ ใกล้หมากเขากำลังสุกครับ อันนี้หมากสุกของเขาครับ เป็นพวงนี่พ่อพี่น้อง นี่กับแม่นพุ่น เตรียมอยู่ครับ กินได้เลยครับ หมากเขานี่ครับ ผมว่าลักษณะคล้ายๆ บักหว้าดากโกนไหมครับ เบิ่งฮูดข่าก็คล้ายๆ กันครับ รสชาติคล้ายๆ กับบักหว้าครับ กินต้องระวังเด้อพี่น้อง เขามีเจ้าของอยู่ครับ นี่ มันบ่โฟกัส กล้องบ่โฟกัสเลย ลักษณะในครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ชำมะเลียงครับผม